ครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีโปรวันแม่นะครับ มาฝากท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชม โปรวันแม่นะครับ ใครซื้อครบ สามร้อย นะครับท่านผู้ชม สามร้อย จัดส่งฟรีนะครับท่านผู้ชม อ่าจัดส่งฟรีเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับน้องแบงค์ก็ อ๋อไม่ค่อยได้ไลฟ์นะท่านผู้ชมนะครับพอดีว่าติดธุระนะคะท่านผู้ชมนะครับ อ่าแต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจก็สามารถโทรมาหาน้องแบงค์ได้ตลอดนะท่านผู้ชมนะครับค่าจัดส่งนะครับถ้าใครซื้อครบ ซื้อไม่ครบสามร้อยนะครับมีค่าจัดส่งสี่สิบเก้าบาทมาเหมานะครับจะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ไทยนะท่านผู้ชมนะครับ เบอร์นี้นะครับที่น้องแบงค์บอกไปเนาะสามารถแอดไลน์ได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันที่ต้นแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ต้นนี้นะครับมีประมาณสามต้นนะท่านผู้ชมนะครับสามต้นน้องชื่อว่าเพชรบ้านปทุมนะครับสามต้นเลยนะครับเอาไปแยกเอาไปแยกใส่ใส่กระถางใหม่ได้เลยนะท่านผู้ชม มีสามต้นนะครับ ต้นนี้นะครับแปดสิบเก้าบาทนะครับมีสามต้นนะท่านผู้ชมนะครับ สวยมากๆครับ มาที่ต้นต่อมาท่านผู้ชม น้องชื่อว่าเหนือดวงครับอยู่ในวันนี้อยู่ในกระถางห้านะครับ ห้าจุดห้า เนาะ นี่ครับเหนือดวงเหนือดวงต้นนี้นะครับขออยู่ที่ แปดสิบเก้าบาทนะครับเหนือดวงต้นนี้แปดสิบเก้าบาท ต้นต่อมาครับ ต้นต่อมา ใบมีตำหนิด้านล่างนะใบน่าจะร่วงนะครับสองใบนี้หลอดใหม่กำลังขึ้นมาครับ น้องชื่อว่า Sunset Sky นะ Sunset Sky นะครับเป็นบอลเหลืองสวยมากๆท่านผู้ชมดูครับ อ่าต้นนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับราคาพิเศษนะมีหนึ่งต้นนะครับหน้าส้มเริ่มออกมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สามต้นผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูต้นที่สี่กันเลยนะครับต้นที่สี่เนี่ยจะเป็นบอลอ่า บอลที่เคยดังในอดีตนะต้นนี้นะครับน้องชื่อว่าเกาะเกร็ดนะครับ เกาะเกร็ดเกาะเกร็ดจีนสองนะท่านผู้ชมอ่า เนี่ยครับจีนสอง สวยๆเลยนะครับเกาะเกร็ดนะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทนะสวยมากท่านผู้ชมหลอดใหม่ก็ด่างเลยนะครับ ลูกไม้ใครชอบลูกไม้นะครับใบแบบกลมๆเนาะ อาจจะไม่ค่อยกลมมากนะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับหลอดใหม่กำลังมาแล้ว ลูกไม้ลูกไม้ครับหกสิบเก้าบาทครับ น้องแบงค์มีบอนใหม่มานำเสนอนะครับน้องจดชื่อนะครับในนาม อ่าพลอยเมืองเพชรนะครับ พลอยเมืองเพชรต้นนี้ขออยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับส่งฟรีนะท่านผู้ชม สวยมากท่านผู้ชมถ้าแบบ อ๋อเลี้ยงแบบต้นใหญ่กว่านี้นะครับสวยมากพลอยเมืองเพชรนะครับ เนี่ยครับสวยมากๆเลยนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีนะท่านผู้ชม ไม้ยังไม่มีจำนวนนะครับ มีแค่หนึ่งต้นนะท่านผู้ชมนะครับที่แบ่งปันได้เนาะ เผื่อใครอยากเอาไปทำจำนวนนะครับสวยมากๆ สวยมากครับต้นนี้นี่ครับเป็นฟอร์มกอนะครับน้องแบงค์เผื่อมีคนชอบนะ ฟอร์มกอนะครับ ละ กอละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเป็นกอ น่าจะมีหัวแล้วท่านผู้ชมดูต้น ปักครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทท่านผู้ชมเนี่ยครับ อ่าต้นต่อมาครับน้องชื่อว่าคุณหญิงทองม้วนนะครับห้าสิบเก้าบาทครับ คุณหญิงทองม้วนห้าสิบเก้าบาท มาดูถาดต่อมานะครับ พญาดำรงท่านผู้ชมพญาดำรงหกสิบเก้าบาทนะครับใบสวยๆแบบนี้เลยครับหกสิบเก้าบาท พันดาวครับพันดาวเจ็ดสิบเก้าบาทสวยมากๆครับนี่พื้นใบสีขาวแล้วก็มีจุดสีแดงๆนะครับเหมือนดวงดาวเลยนะเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับพันดาว ผมพิมานท่านผู้ชมสวยมากผมพิมานคู่กับชายชนนะครับผมพิมานเนี่ยแปดสิบเก้าบาทนะครับ ธาตุบางแก้วนะครับไซส์ใหญ่เลยไซส์แบบใหญ่แบบนี้นะ นะครับ มีสองต้นคู่นะครับต้นนี้อยู่ที่แปดสิบเก้าครับแต่ถ้ามีต้นเดียวเนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เศรษฐีพันล้านปราสาททองนะครับ หลอดใหม่กำลังออกมาแล้วต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทครับ ใครชอบบอนแบบนี้นะครับเป็นอึ่งอึ่งสยามนะครับสวยมากๆครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะ เขื่อนป่าสักนะท่านผู้ชมเจ็ดสิบเก้าบาทครับ เพชรศรีปทุมนะครับห้าสิบเก้าบาทครับสวยมากท่านผู้ชม บันดาลทรัพย์นะครับห้าสิบเก้าบาทท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้างเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะครับ ต้นนี้จะเป็น นางรากสดนะครับต้นใหญ่มากเลยต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ ทิพวารีต้นนี้สี่สิบเก้าครับ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ลูกไม้เหลืองนะครับ ลูกไม้เหลืองเอาไปเจ็ดสิบเก้าครับ เพชรพระอุมาฟอร์มกอท่านผู้ชม กอละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เขาจะเป็นใบดำแบบนี้หนึ่งร้อยบาท สวยๆนะครับ สวยมาก แล้วก็องค์หญิงทอฝันนะครับหกสิบเก้าครับมีสองต้นนะ โอเคครับวันนี้น้องแบงก์ก็มีเท่านี้นะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ